สวัสดีครับผมมาเมื่อนี้พี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวอาหารสิงโต คักอีหลีพี่น้องเอ้ยเสือ น้ำตก นี่ครับเสือร้องไห้ สะดุ้ง คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ไทย ขัดเจียวน้ำจิ้มขมๆพี่น้องพี่โอ้ยเสีย เนื้อเสือสดๆเนื้อเสือสดๆพี่น้องเอ้ย
มาค่ะมากินน้ำกัน
พี่น้องเอ้ยคุณ ครับวันที่กินกะจะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ บ้านน้อยๆพ่อใหญ่สีฝรั่งเศสทำได้ครับเด้อ
จ้ะ
ไปครับ
โอเค
ลุยอลิส
มาค่ะมากินเลย
บอกพี่น้องเลยเร็ว
ยังบ่บอกยังไม่ฉันกินเลย
บอกเลย บอกอะไรนะ
ไปกินข้าวก่อนจังบอก
ถ้า บอกว่าพี่น้องในนี้แหละ
น้องอิงมันดีๆอิงมันดีๆได้ไหมลูกเบิ่งพี่น้องกินข้าว
พี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆ อุ้ยเดี๋ยวครับอุ้ย เดี๋ยวครับ เมนูเสือร้องไห้
กินมันห่อนนะคะเด้
ตุยแก้วลงไปพี่น้องเอ้ย
ย่าง ดีขมขม ดีขมขมค่ะ ถ้าไม่มีอาหารจานโปรดพวกเขาก็น้ำหรอกค่ะ
กินป๊อปปี้
ฮะ
เผ็ดลูก
อู้มันเผ็ดเด้อลูกเผ็ดมาพี่มาเอาทั้งพี่เอาทั้งพี่มันน้ำไม่มีพี่
เอาแกงมีเรียกแกงไหม
ตัวอยากได้ยังก็
จนแจง
โอเค อยากได้แตง นี่ค่ะ
นี่เสือร้องไห้
ตัวกินเสียห้องให้บ้าเรียก
เจ้าเข้มข้น แกงเข้าไปพี่น้อง คักอีหลีพี่น้องแล้วมึงอ่ะ ผ่านห้อน เนาะได้ปะ กินผัดไข่ ของติดมือแม่อลิสพี่เอาไข่ท้ามือหน่อยนะ เข้ามาหาติดมือมาเลยไปเห็นนะ พี่น้องเลยมาเด้อ น้ำตกเสียห้องไห้พี่น้องเลย จุ่มปูดเลย
คมๆค่ะ ดีขมๆผักนี่ก็แซ่บเลย โอ้โห
นกว่าย่างเงินล่ม
เรากินเป็นปะ
มื้อนี้แดดดีดี
ตอนเขาเล็ก
ลงอยู่
ค่ะลงดีๆลูกนั่งดีๆนะแม่พี่น้องคนเบิ่งอยู่ป่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะที่ว่าเล็บนั่งบ่ดี <coughs> นั่งดี
น้ำจิ้มไหมพี่น้องเลย เนื้อ
ข้าวเหนียว อันนี้กินทอดไข่นะคะเนี่ย
แซ่บ
แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
โอ้ทอดไข่ซื้อกับแซ่บ มากินลาบงัวแซ่บ มาเลยค่ะเด้อพี่น้องเลย แซ่บหลาย นี่ค่ะ ได้ จำดีคมๆ นี่ก็กรอบ
อิ่ม
เอานี่ไหมค่ะ อีกคำหนึ่งนะอีกคำเดียว
เสียลอง อู้จุ่มปูดเลยไปลองเลย
อีกหนึ่งคำไปที่ไหนนี่อิ่ม อ๊บไปละ อันนี้อิ่มแล้ว บ่นังมูมีเนี่ย บ่นังเป็นมูแบบนี้เนี่ย บ่นังเป็นมูแบบนี้เนี่ยมีกินอยู่ มาค่ะ ดาดเนื้อ ดาดเนื้อติดมันเสียห้องไห้ มาพี่น้องเดี๋ยวน้ำเพซี่ป่ะ กินอย่างเดียวเลยบ่ปาก
แซ่บ
ครับ
อลิส
เรียบร้อย
อลิสอิ่มแล้วฝากงานให้ป๊าปี้นะ นั่งดีๆนั่งดีๆฝากให้ป๊าปี้ก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยค่ะพี่น้อง
ให้ใครคะ
ให้พ่อใหญ่สีฝรั่งเศส เป็นอ้วน
เอาบ่
เป็นอ้วน ตัวนี้พันเลยพี่น้อง ห่อ
อืม คุยดู คุยดู กะ
เมนูนี่เจริญอาหารมากเลยพี่น้องเลย
ย่างเสียห้องให้
น้ำเพียวไม่ข้นขม เป็นไง
ไปไหนลูก
อิ่ม
ง่วง
อืม อืมเจ้า
มาหลานเข้าแล้วเดี๋ยวเขาไปเปิดหลานจะเปิดทางเยอะ ดีใจก่อนเลย เปิดเดี๋ยวใคร
ค่อยๆลูก
นี่
เอาอีก ม่วงกันคอ
น้ำเขา
พี่น้องเลยมาเด้อ
หยาบติดมันเลยพี่น้องเดี๋ยวเนี่ยเสียห้องให้ แซ่บ สุดยอดเมนูเลยมื้อเนี่ยพี่น้องเลย วันหยุด
ก็กินฮ้อนๆก็แซ่บอยู่ค่ะ ย่างฮ้อน
ต้มขึ้นมาแล้ว น้ำเฮีย เอาอย่างนี้ละเอาอย่างนี้ ว้า เผ็ด
ได้ย่างไหมคะได้ย่าง ย่างเนื้อติดมัน
บ่เห็นตาปะปี้
ฮะ
บ่เห็นตาปะปี้
ตาแบบนี้ไปอย่างเผ็ด
บ่เห็น
ไม่เผ็ด
ตาปะปี้บ่เห็น
เผ็ดเบาๆนะ
เห็นปะนี่
ปะปีเผ็ด ให้เลยพี่น้องทั้งแสบทั้งไห้ ห้ามกินรสเด็ด เจนบาลิส
เห็น
ว้า
บ่เห็นตา
ต่ำมั้งต่ำกล้อง
ไม่ได้ตำเลยลูก
จับ
Mamie,
ไปหา
mamie, quand le soir, happy birthday, non, happy birthday, non, c'est dit happy birthday, non, non, c'est dit le soir, et après, non, tata, ben, c'est pasบ้านเฮา
หมอเขาไปบ้านตาตาแป๋ว
บอกก็ตาตาเปลเฮ็ดเสร็จเฮ็ด happy birthday เสร็จแล้วให้น้องเซ ตาตาเปลสิ
น้องน้อง
มาบ้านเฮา
หมอ ขอโทษตา
โอ้เผ็ดแท้อันนี้ ตาที่ดู
โทษตาดอนมีเฮ็ดแล้วลูกไม่ได้ตำมันได้ตำมันได้
นี่ต่ำกล้องมาปี
บ่เห็นตาปะพี่
ปรับปีเผ็ดว่าจะเห็นทางหัวมันครับ
บ่เห็นตา
จะไปต่ำแล้วไปต่ำกล้องมาปีเด้อ เห็นบ่เห็นบ่นี่นี่เนี่ย เบิ้ง
เห็น
มันจะตามกล้อง
ชื่อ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 
ตัวไปเบิ้งในพุ่น
เบิ้งห้องเบิ้งเบิ้ง
เบิ้งไปเบิ้งในโทรศัพท์พุ่นไป
เผ็ดแท้พี่น้องเอ้ย เนี่ยแต่ได้จากนาทีแล้วเนาะนี่เนาะ โอ้ย
อะไรต้องมาเห็น
ปีเฮคลิปปีบอะไร
ป้าแซ่บคักค่ะ
เนาะ
มันเด้อ
พี่น้องเอ๋ย
กินลืมออกเลยอ่ะ
พี่น้องไก่พี่น้องไก่พี่น้อง FC ทั่วโลกเข้ามาเด้อให้กำลังใจพี่ซีเลยเด้อครับนะกับแม่บ้านกับหลานน้อยมือเนี่ย
แซ่บๆค่ะ
โอ้โหโทษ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  สเต็กติดมันไงคัก เสียห้องให้ไปซื้อมาเมื่อเช้านี่
จ้า
ไม่เกินแล้ว
แซ่บดี ลอง อุ้ย เนี่ยประมาณ 10 กิโลเลยพี่น้อง คักอีหลี ครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไว้ติดต่อหลังบ้านต่อนะครับเนาะ ก็สิยาวเกินไปพอเนาะครับ ถ้ามักก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจบ้านน้อยๆ พ่อใหญ่ศรีฝรั่งเศสด้วยนะครับเด้อ มื้อนี้กินข้าวกับครอบครัวอยู่บ้าน วันอาทิตย์วันหยุดครับ
จ้ะ
คนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งซับสไครบ์นะครับเด้อ เอาไว้เจอกันใหม่ครับผม อลิส บ๊ายบายพี่น้อง บอกเลย
บ๊ายบาย
บอกอะไร บอกพี่น้องก่อนดิ บอกอะไรนะ บอก ฝาก
บ๊ายบายพี่น้อง
ฝากอะไร
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผู้ใหญ่ศรีฝรั่งเศสอ้วน
ด้วยค่ะได้ไหม
ด้วยค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย